อีสานนัวสวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อค่ะ กินต้มหอย ต้มหน่อไม้ค่ะ ปิ้งปลาทูแล้วก็จ้ำแจ่วปลาแดกแซ่บๆค่ะพี่น้อง หอยเก็บมาสดๆเอามาล้างแล้วก็ต้มใส่ใบบักขามค่ะพี่น้อง ใบบักขามอ่อนกับเกลือสองอย่างค่ะ ต้มจ้ำแจ่วบ่ต้องตัดก้นค่ะ เพราะว่าใช้ไม้จิ้มเอาค่ะพี่น้อง อันนี้ต้มหน่อไม้ค่ะ อันนี้ใบบักขามอ่อนค่ะ เอาไปใส่ต้มบักหอยพี่น้อง ต้มน้ำค่ะ แล้วก็ใส่ใบบักขามใส่เกลือลงไปนำจักหน่อยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่หอยลงไปต้มจนสุกเลยค่ะ ปิดฝาหม้อไว้ค่ะ ต้มแป๊บเดียวค่ะพี่น้อง หอยสุกไวค่ะ สุกแล้วก็มาปิ้งปลาทูค่ะพี่น้อง เป็นปลาทูนึ่งเด้อค่ะ ปลาทูนึ่งหรือว่าปลาทูเข่งค่ะ ปิ้งกินกับแจ่วค่ะพี่น้อง มื้อนี้กินแบบอาหารบ้านเราแบบง่ายๆค่ะ ปิ้งปลาทูเสร็จแล้วก็ตำแจ่วค่ะพี่น้อง ใส่พริกป่นต้นหอมค่ะ จริงๆก็ใส่ผักชีนำอยู่ค่ะ บ่ได้เก็บมาก็เลยใส่แต่ต้นหอมค่ะพี่น้อง ก็ตำจนต้นหอมมันแหลกค่ะ แล้วก็ ปรุงรสค่ะ เครื่องปรุงก็จะเป็นเกลือค่ะ เกลือ ชูรส น้ำปลา ปลาร้า บักนาวพี่น้อง ถ้ามีบักกอกก็ใส่บักกอกค่ะ ถ้าช่วงไหนบ่มีบักกอกก็ใส่บักนาว แซ่บส่ำกันค่ะ แจ่วสูตรนี้จะตำแล้วกินทีเดียวเด้อค่ะพี่น้อง เก็บไว้มาจ้ำมันจะบ่ค่อยแซ่บคือจั่งกินแบบตำแล้วกินเลยค่ะ มันจะแห้งค่ะพี่น้อง แซ่บคักค่ะสูตรนี้ แต่ว่าต้องมีผักชีนำเด้อค่ะ ถ้าบ่มีก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง ครบแล้วค่ะพี่น้อง แจ่วปลาแดกค่ะ ปิ้งปลาทู ต้มหอย ต้มหน่อไม้ค่ะ มาเด้อ มาจ้ำ มาแซ่บนำกันพี่น้อง สวัสดีจ้า